สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่พีวอนนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในห้องของเซ็กซี่นะครับ วันนี้มาที่ทุนสามร้อยบาทนะ เดี๋ยวจะมาสอนเทคนิคการเล่นนะครับ ว่าทุนสามร้อยเนี่ยสามารถไปได้ไกลถึงแค่ไหนนะครับ ก็วันนี้ที่ตั้งเป้าไว้ก็คือสามร้อยไป สามพัน นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะทำได้หรือไม่ได้นะครับผม ก็รอบนี้ก็เป็นเทคนิคที่ใช้ก็เป็นอ่า มีเทคนิคเป็น มังกรเป็นปิงปองนะครับ เป็นสองตัดหนึ่ง สองตัดสองต่างๆนะโอเคแต่ว่ารายละเอียดจะไม่ลงลึกมากนะครับ ก็จะพูดคร่าวๆนะ ก็ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดลึกๆนะครับ ก็ กดที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับ ก็เข้าไปสอบถามได้นะครับ ว่าเทคนิคมีอะไรยังไงบ้างนะครับ ผมก็ยินดีสอนนะครับ โอเค เปิดมาไม้แรกนะครับ เราเจ็ดแต้ม แล้วยังไง เรียบร้อยครับผม มาแล้วครับบวกหนึ่งครับผม โอเค ไปกันต่อครับ นี่จะกระตุกนิดหน่อยนะ เดี๋ยวขอ setting นิดนึงนะครับ ค้างเลยนะ ค้างเลยนะ โอเค แป๊บนึงนะครับทุกคน ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆ โอเค โอเค เดี๋ยวลงก่อนแล้วกัน โอเค ตามห้องนะครับ ตอนนี้ที่ผมดูนะครับ อาจจะเป็นน้ำเงินขึ้นมาหกซะส่วนใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นน้ำเงินขึ้นมาสองนะครับ ผมก็จะตามห้องไปก่อนนะครับ สำหรับห้องนี้เนี่ย ค่อนข้างจะเป็นสไตล์แบบตามห้องนะครับ โหค้างเลยทุกคน สักครู่นะครับ ค้างนะ โอ้เอาได้ โอเค สวยงามครับ เจ็ดแต้มนะ โอเค กระตุกมากเลยนะ โอเค ไม้ต่อไปผมก็ตามเหมือนเดิมนะครับ ตามน้ำเงินไปนะครับ ยังกระตุกอยู่นะ โอเค ดีขึ้นหรือยัง อ่ะ ได้แล้วนะ โอเค ตอนนี้ห้องเป็นสไตล์มังกรนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ ก็ตามไปเลยนะ น้ำเงินรัวๆ เรียบร้อยปอกเก้า สวยงามครับผม แล้วก็ อ่า วิธีวิธีที่ผมดูนะครับ ตอนนี้ผมก็ดูเป็นเค้าไพ่รองนะครับ ก็จะเห็นเป็นแดงยาวๆนะครับ แล้วก็เป็นพวก สีน้ำเงินสีแดงสลับกันสามตัดสามนะครับ ก็สามารถเอามาอิงได้นะครับ ดังนั้นก็เป็น อีกเทคนิคนึงนะครับ สำหรับการดูห้องนะ ถ้าเราดูเค้าไพ่หลักไม่เป็นนะครับ ก็ดูเค้าไพ่รองก็ได้นะ แต่ตอนนี้ก็ผมแนะนำเป็นดูเค้าไพ่หลักนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ ตามน้ำเงินไปรัวครับ ตอนนี้ทุนสามร้อยระบบเป็นหกร้อยนะครับ ก็กำไรมาสามร้อย ก็ลงได้เรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะเสียนะครับ เพราะว่าเรากำไรอยู่นะครับ ลงตามไปเลยครับ ตามไปเลย ไม่ต้องกลัวครับ ตามไป เอ้ย มาดิ โจหกมา โอ้โห โกงไป โอ้โห เขาหกแต้มนะ โอเค ถ้าเป็นอย่างนี้ก็เราก็ยังกำไรอยู่นะครับ เรากำไรอยู่ร้อยเองนะ โอเค เดี๋ยวไป ลุยกันไปลุยกันต่อ แล้วก็วิธีของผมนะครับก็จะเป็นการเล่นสามไม้นะครับ หารสามจากทุนนะครับก็ทุนสามร้อยนะครับก็ลงไม้ละร้อยสามไม้นะพอขึ้นเป็นหกร้อยเนี่ยก็ลงไม้ละสองร้อยสามไม้นะครับ ก็จะเป็นพันสองนะพอพันสองเนี่ยก็จะลงไม้ละสี่ร้อยนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะทุนที่ได้กำไรที่ สามพัน บาทตามเราตั้งเป้านะ เฮ้ยจวดสองเป็นเก้า โอ้ยได้อยู่คงไปเรียบร้อยผม สี่ร้อยบาทหวานเจี๊ยบ มาไปกันต่อ ผมก็จะตามน้ำเงินไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้พอห้องเนี่ยจะเป็น แดงมาแค่หนึ่งนะครับแล้วก็ไม่เคยขึ้นสองนะครับในช่วงหลังนะของช่วงกลางห้องนะเราก็ไปน้ำเงินกันเลยนะสังเกตง่ายๆครับสังเกตง่ายๆไม่ต้องไปลึกอะไรมากนะครับ บางห้องเนี่ยไม่ต้องลึกนะครับ เบาๆนะครับ ดูง่ายๆครับลงไปเลย ชอบเล่นห้องนี้นะครับ dealer สวยนะครับผม ถูกใจนะครับถูกใจเฮียนะ ออกเก้าไป โอ้โหเราสี่แต้มนะครับแล้วยังไงครับชักหลังโอ้โหเขากงไหมสวยงาม มันได้อย่างนี้ดิ แม่ถ้ามีปุ่มให้ทิปเนี่ยเฮียให้ทิปไปแล้วนะผมแจกดีเหลือเกินนะ เขียวนี้ขึ้นมาเป็นแปดร้อยนะครับ เดี๋ยวลงอีกหนึ่งไม้นะ ไอ้ลงอีกสองไม้นะลงอีกสองไม้นะอีกสองไม้แล้วเดี๋ยวเราได้อัพไม้นะ โอเคเราก็ลงน้ำเงินเหมือนเดิมครับเหมือนที่บอกนะครับว่าห้องนี้มันน้ำเงินรัวๆนะเฮียก็จะลงน้ำเงินยาวๆนะ จะไม่ไปพิเรนตัดมานะครับเพราะเรากำไรอยู่นะ ต่อให้เราแพ้ไปหนึ่งไม้เนี่ยก็ยังกำไรอยู่นะไม่ต้องกลัวนะครับ แต่ถ้าเราทบไม้เนี่ยแล้วเราโดนนี่คือเจ็บหนักนะ ก็อย่าเพิ่งทบนะครับเล่นใจเย็นนะครับ ไปตาม step ที่เราตั้งไว้นะ โอเคเปิดมาอย่างนี้ป๊อกเก้าแน่นอน โอ้โหไม่ป๊อกนะ โอเคเขาหนึ่งแต้มนะครับเราจั่วหลังเป็นไรโอ้โหเรียบร้อยสิอย่างนี้ แม่ เพิ่งชมเมื่อกี้ว่าแจกดีนะ แจกบอร์ดให้เคลียร์ซะแล้ว แม่ โอเค ก็น้ำเงินเหมือนเดิมครับผม น้ำเงินเหมือนเดิมนะทุกคน เรื่อยๆนะเรื่อยๆไม่ต้องรีบนะครับ การเล่นอ่าห้องเซ็กซี่นะครับต้องไปเรื่อยๆครับใจเย็นนะครับ อย่าวู่วามนะครับ แล้วก็เทคนิคเฮียนะครับเฮียจะไม่ชอบทุบไม้นะครับโอกาสตายมันเยอะครับผม เล่นไปเรื่อยๆทีละไม้ครับตามไปเรื่อยๆนะตามคืนไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ สวยอย่างนี้เปิดห้าเป็นเก้ามา แน่นอนโอ้โห ไม่เคยเป็นตามปากเลยนะ โอเคได้อยู่โก้งไป เรียบร้อยผม เห็นไหมครับน้ำเงินอีกแล้ว ห้องง่ายๆอย่างนี้นะอย่าพลาดนะที่จะไปเล่นนะ น้ำเงินยาวๆนะครับ โอเคไปกันต่อก็ลงน้ำเงินเหมือนเดิมครับผม น้ำเงินเหมือนเดิมนะ จุหกมา เออเห็นได้อย่างนี้ดิ สวยงาม แหม่แจกไพ่ดีนะ แจกไพ่ดีนะหน้าตายังดีนะทุกคน ถูกใจเฮียนะครับผม ขออภัยที่ต้องเซ็นเซอร์นะทุกคน ก็เดี๋ยวผิดหลัก YouTube นะครับ เซ็นเซอร์ไปก่อนนะเดี๋ยวเฮียบินนะครับ ไม่อยากบินนะ โอเค ก็น้ำเงินนะ เดี๋ยวลงเป็นสามร้อยก่อนแล้วกันนะครับไม่อยากลงสี่ร้อยนะเพราะมันดูเหมือนจะเป็นจุดเปลี่ยนของห้องนะครับ จุดสี่ นั่นไง เอ้ยทำเป็นเล่นไป เอาเรื่องนะทุกคน นึกว่าโดนแล้วนะเมื่อกี้ คิดว่าโดนแล้วนะ ไปครับไปต่อครับ จะถึงเป้าแล้วนะครับสามพันใกล้ถึงแล้ว อีกนิดเดียวนะ ทุนสามร้อยนะครับทุนแค่สามร้อยนะ โอเค เล่นไม้สามร้อยแล้วกันนะไม่กล้าเล่นไม้สี่ร้อยนะครับ เพราะว่าตอนที่เป็นช่วงเปลี่ยนห้องนะครับมัน จะอยู่เกือบเกือบท้ายห้องแล้วนะมันจะเป็นเริ่มท้ายห้องนะตอนนี้เขาเรียกว่าเริ่มท้ายห้องนะ มันอาจจะเปลี่ยนนะ ก็ลงเบาๆไปก่อน ปอกเก้ามา โอ้โหไม่ปอกนะโจกมา โอ้ยโกงไป โอ้โห โดนนะ บอกแล้วว่าตอนนี้ มันเป็นจุดเปลี่ยนห้องนะ มันจะไม่เป็นน้ำเงินยาวนะเดี๋ยวมันอาจจะมี ขึ้นเป็นแดงสองแดงสามนะ ก็ลองรอดูนะครับ เดี๋ยวขอเช็คห้องนิดนึงนะ โอเค น้ำเงินนะก็ยังไปน้ำเงินได้อยู่นะยังพอลุ้นนะ โอกาสออกแดงเนี่ย ให้เลยนะที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะน้ำเงิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ถ้าไม่คิดถึงลงน้ำเงินเหรอก็ห้องมันเป็นน้ำเงินซะส่วนใหญ่นะครับเราก็ตามห้องไปก่อนนะครับ ก็บอกแล้วนะว่าเราจะไม่สวนห้องนะครับ ต่อให้ใจเราอยากจะไปสีแดงแค่ไหนนะ เออเป็นไงทุกคน แม่เมื่อกี้ถ้าไปตามใจสีแดงนั้นเรียบร้อย โดนนะ เครอด เอาไพ่หมดนะทุกคน โอเคไพ่หมดนะทุกคนเดี๋ยวเฮียตัดภาพไปเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมดีดนิ้วครับดีดนิ้ว โอเคมาลุยกันต่อครับผม ก็เหมือนเดิมครับ น้ำเงิน น้ำเงินยาวๆครับ อ้าวโดนโดนเฉยเลย โอเคมันเปลี่ยนไพ่แล้วนะเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นนะครับ ก็ ลงไปก่อนนะลงน้ำเงินไปก่อนเพราะห้องมันต้นห้องนะเอาแน่นอนไม่ได้นะ มา รอบนี้รู้สึกว่าน้ำเงินต้องป๊อกเก้าแน่นอนนะเฮียรู้สึกอย่างนั้นนะครับโจหกมา โอ้โห เก้ามาจริงๆนะ เฮ้ย เฮ้ยเก้าจริงว่ะมันเล่นไปทุกคน เซนส์มันแรงนะ ขี่ห้องแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่นะจะไปปิงปองนะ ส่วนใหญ่เลยนะ ก็ แดงนะคิดว่าคิดว่าแดงนะแต่เฮียบอกแล้วเฮียชอบน้ำเงินนะ เฮียจะไปตามห้องนะไปน้ำเงิน วันนี้ถูกโฉลกกับสีน้ำเงินนะครับ น้ำเงินยาวๆบอกแล้วน้ำเงินยาวๆมา ขอป๊อกก้าอีกสักรอบนะ เจ็ดมาโจเจ็ดมา โอ้ยเขาสี่แต้มนะโจเจ็ดหลัง สวยสวยดี บอกแล้วบอกแล้วถูกโฉลกกับสีน้ำเงินนะตอนนี้น้ำเงินยาวๆไม่เปลี่ยนใจนะไม่มีอะไรเปลี่ยนใจเฮียได้ทุกคน ต้องขึ้นไม้ห้าร้อยแล้วนะเพราะว่าตอนนี้เรา เกินสามไม้นะที่เราตั้งเป้าไว้ ก็สามร้อยหกร้อยพันสองเกินแล้วเกินแล้วโอเค ไม้ห้าร้อยเลยกัน น้ำเงินเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนใจเฮียได้นะ ยาวๆไปครับ ถ้าเจอห้องนี้นะครับร้อยทั้งร้อยนะ ทุกคนจะคิดว่ามันต้องเป็นอ่าแดงตัดนะครับแดงตัดแน่นอนครับ คนส่วนใหญ่ลงแดงตัดแน่นอน และส่วนมากจะเสียนะ เราอย่าไปเชื่อบางทีสัญชาตญาณเราพามั่วนะทุกคนตามห้องครับตามห้องอย่างเดียวเลย ตามห้องก็เหมือนเฮียนะตามห้องอย่างเดียวเลย โอเคเป็นสองพันร้อยแล้วตอนนี้ ขาดอีกสองไม้นะครับครบสามพันนะครับเดี๋ยวเฮียก็จะถอยแล้วนะ นี่ก็นั่งกันมายาวแล้วนะเมื่อยตูดแล้วนะทุกคน ขออีกสองไม้เท่านั้นนะ สวยจั่วสองมา จั่วสองเป็นเก้าโอ้ยจั่วหกเป็นสามเฉยเลยโอเคเขาแต้มเดียวเราจั่วแปดไหมเฮ้ยจั่วแปดไม่ได้ดิ จั่วสองโอเคได้อยู่ ขาดอีกไม้เดียวนะคุณไม้เดียวเราได้ถอยกันแล้วนะ ทุนสามร้อยนะครับกับ การอ่านห้องแบบ ตามห้องนะ <coughs> ทุนสามร้อยนะครับกับการเล่น ตามห้องนะครับตามห้องนะดูห้องว่าไปทางไหนแล้วก็ตามห้องยาวๆนะ ก็เทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับก็ตามห้องอย่างเดียวนะเหมือนที่เฮียบอกนะ นี่เฮียก็ตามมา ยาวๆเลยนะ โอเคเดี๋ยวมาลุ้นไม้สุดท้ายนะครับจะได้ไหม จุดสามเป็นเก้า เออต้องอย่างนี้ดิ สวยครับผม ไปครับ ทุนสามร้อยขึ้นมา สามพัน นะครับ กับเทคนิคการตามห้องนะก็ใครสนใจนะครับอยากได้เทคนิคดีๆอย่างนี้นะครับก็กดลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้ครับก็ยินดีสอนนะครับแล้วก็มีกลุ่มพาเล่นพาบุกทุกวันนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าผมทุกคนสวัสดีครับ